สวัสดีครับท่านผู้ชม TRNอ่านข่าวยินดีต้อนรับ อั้มประกาศจบพกเรื่องไม่จบ คนแห่ถล่มฝ่ายชายดึงนางเอกซุปตาโดนไปด้วย จนได้เรื่องไม่จบหลังนางเอกซุปตาอั้ม พัชราภาประกาศยุติความสัมพันธ์กับไฮโซพกพร้อมเผยเหตุผลว่าเข้ากันไม่ได้ขอกลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมโดยเรื่องไฮโซพกไปปาร์ตี้ตัวเองรู้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติที่ฝ่ายชายจะไปสังสรรค์ พร้อมยอมรับว่าก็รู้สึกเสียดายแต่ตัวเองมีโอกาสเลือกดีกว่าอยู่ไปแล้วก็เลิกราส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับกึ้งเฉลิมชัยก็ไม่จริงหลังไปงานของกึ้งแล้วก็ไม่ได้เจอกันแม้อั้มจบความสัมพันธ์พกแล้ว แต่ปรากฏว่าเรื่องราวในโซเชียลไม่จบโดยมีคนเข้าไปต่อว่าอั้มเรื่องมากจนพกต้องเข้าไปปกป้องแถมชาวเน็ตหลายคนไม่จบตั้งข้อสงสัยว่าทำไมต้องเลิกราแถมล่าสุดยังเข้าไปถล่ม ไอ จี ส่วนตัวของไฮโซพกต่างๆนานา ขณะโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดผู้หญิงคนสำคัญในชีวิตและไปเที่ยวกับครอบครัวโดยมีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าขอเลิกติดตามไฮโซพก แถมพานวิจารณ์หน้าตาหนุ่มไฮโซพกว่าไม่หล่อบางคนลามไปต่อว่าอั้มด้วยบรรยากาศดุเดือดเข้าไปอีก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งข้างๆเพื่อให้ได้รับข่าวสารทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของ TRN อ่านข่าว TRN อ่านข่าวรายงาน